ครับเราอยู่กับวรากรทรัพย์ศิริครับ เห็นเห็นดูสิบใช่ไหมผมมันสบายนะไม่ได้อายุสิบ ตอนนี้ใกล้แล้ว ตอนนี้คือใกล้อายุสิบแล้ว ฮะโม ไปปสี่แล้ว เสียงยิ่งเปลี่ยนเสียงยิ่งหล่อใช่ครับ เห็นไหม ตัวฉันนะนะ และฉันนะ อุ้ย นั่นแหละ ใส่ชุดนี้ยิ่งหล่อแต่เธอ เห็นฉันไม่หล่ออ่ะ แต่อมได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ แปดบวก ไม่ไม่เอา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 ทะลึ่ง ผมยิ่งรัก บุญ ใส่หมวกนี่ไป สองตาเอง ก็จบแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาจัดถ่าย เมื่อวานเออ โอ้ย ตามทำไม ดี เอ้ย เพิ่งซ่อมได้เนาะไอ้ กีตาร์เนี่ยสายเดียวเองโอ้ โม โมแค่อันเดียว อ่ะ แค่นี้อ่ะ
ฉันไม่ได้อยู่ในนั้นเพื่อความรุ่งโรจน์
ยิ่งยิ่งตอบตอบมั่วๆยิ่งถูกนะ ไม่ไม่ถึงในใจนะ ถึงในใจ โบสแกนตัว นะอีกแล้ว อยากฆ่าด้วย เอ้ยเออ โอ้ย ไม่น่าเลยกู จะทำอะไรตอนนี้ ยิงไม่ออกด้วย มีดีดบ้างเลย
ผมกดสติกเกอร์แบบนี้ให้ พี่ส้มนะที่แบบนี้อ่ะ ผมเป็นพี่ส้มเพราะว่า มีคนตายสองศพแล้วอ่ะ มันขึ้นแบบเมื่อกี้อ่ะ แล้วผมก็กดสติกเกอร์แบบนี้ให้พี่สีส้มดูอ่ะ เข้าใจไหมพี่
แมวกระเทย
ผมผมฟังสีเหลืองไม่เชื่อแต่ผมแต่ผมมีข้อมูลนะผมว่าทำนายไอ้ผมทำนายไอ้สีคือแล้วนะไอ้มันมันเป็นการฟ้า
ดีแล้วก็สวย
เควสตรง
แล้วก็หน้าหวานเหมือนคนจีนอะไม่เอานะ คนจีนไม่เอานะชอบ ตัวเองก็เชื้อจีนแต่ว่า จีนไม่แท้
ก็ตามนั้น หวานเจี๊ยบอะ
ผมคุยกับไอคินตะ
ทหารนะของทหาร
ผมเล่นกับคินตะเนาะ ไอไอคนที่ อ้วนๆน่ะ ผมเป็นทหารนะฮะไม่มีข้อมูล ก็ทำ quest ที่ห้องพยาบาล เอาไงเนี่ย ข้ามแล้ว
ทับทีมอยู่รอด
รอด
อยู่รอดอะไร ทหาร
กูเอ็น ไอ้นี่นี่ กวนตีนอ่ะเอ้ย ห้ามพูดครับขอโทษครับ บทมีซ้ำได้ไหม เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย ห้ามขาน
ผมรู้แล้ว ผมผมรู้แล้วใครเป็นซูหงอคงเอาขาวไปนะไอ้ขาวเป็นซูหงอคงอ่ะ
เอ้ย
คือว่าผมเห็นสิ่งสิ่งของมันมันเดินได้แล้วบนหัวสิ่งของมันมีเออชื่อเขียนว่าตามทำไมนั่นแหละ ไม่มีหรอกมันเป็น
ไม่มี
ไอ้ซูหงอคงเชื่อผมเดี๋ยวขาวก่อน
ไม่มี ใครบอกมีควาย เอ้ย
ตามนั้นแหละผมทหารนะไม่ใช่อยู่รอด
ขอโทษครับ พูดตลอดนะ
เฝ้าห้องกล้องอยู่
เราเราเรามาเล่น เอ๊ะป๊อปอิด
แต่ว่ามันแปลงร่างมันเห็น
คืออะไรวะ
มันเห็นชื่อด้วยเหรอเพื่อน
เคยเคยได้ยินนะแต่ว่าไม่รู้ตัวเลย
จริงๆไม่เห็นนะ
แบบนี้ใช่ไหม ไม่มีข้อมูลอีกแล้วครับ ทำ quest ตอน มอเตอร์บนครับ อยู่นี่มอเตอร์ล่าง
ผมไม่ได้เป็น
มอเตอร์
ผมอยู่ห้องพังอะ
เห็นเห็นชื่อสีแดงอ่ะ ไม่ไม่ เห็นเสื้อสีสีแดง
ไม่รู้แดงแดง
เหมือนเป็นแฝงไอ้เชี่ยเอ
ค่ะเห็นเพื่อน้สีเขียวเมื่อกี้
ย กูพูดอีกแล้วคำหยาบน่ะ
เราเอาขาไปซ่อนถ้าขาวไม่ใช่ก็ ไม่รู้อะ
เรามาเล่นกีตาร์ นี่ ถ้าไม่ใช่ก็เอาส้มนะ
ผมไม่ได้เป็นดีๆผมเป็นนะ
โอเคเพื่อนเราจะทำตามปรารถนา
เสียงคือไวโอลินนะเว้ย ไม่รู้ว่าเสียงเป็นอะไรวะ เมื่อกี้ยังได้มาสดๆร้อนๆเลย เสียงเสียงมันก็ประหลาดแล้ว กูไม่ใช่นะ ลืมไปนะ ลืมทำมอเตอร์ล่าง เอ้ย ตอน เดี๋ยว
เชี่ยโคตรตึงก็ตอนนี้ตึงครับ โหวตเออโหวตสีแดงไปครับไอ้สีแดงมันบัตรแดงอ่ะนั่นแหละ ผมมาแล้วไอ้ไอ้แดงมันการแดงแล้วก็ไอ้ขาวเป็นหัวโคงนะไอ้ขาวเป็นหัวโคงไอ้แดงเป็นฝ่าย
ใช่
ตามนั้นแหละ ไอ้ส้มไม่เดินมากูเปิดอาหารรอแล้วนะ เขาไอ้เขามันขึ้นตัวแฝงนะ ไอ้แดงไปต่อ
โอเคสองตานะ
ชนะแบบหวานเจี๊ยบ
กีตาร์ก็ได้นั่นเรื่องของผม โอเคครับ แค่นี้แหละ อันนี้น่าจะ
แต่มือไปเลยนะเขาบอกว่าขามึงเป็น
ใครว่าอยากอยากอยากให้เป็นแบบเนี้ย
สปาโอ้
เป็นเป็นตัวบทบาทนะ
ขามึงเป็น spy
ต้องกดคำว่า mark นะ
เมื่อกี้ผมยังเห็นไอ้อันนั้นอ่ะ
ใกล้ๆกับ มาตรงนั้น อย่างนี้
ยังเห็น
เขาว่า mark
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เออสอนเด็กๆเนาะไม่ใช่สอนผู้ใหญ่
ยังเห็นสิ่งของยังได้เลยในเครื่องปั่นพัดลมเดินมาหา
พอผู้ใหญ่นั่นคือเกมนั่นคือเด็กนะครับ
เลย
ไม่ไม่ใช่เกมผู้ใหญ่ จะฝึกเล่น
เออ เมื่อกี้ยังเห็นเครื่องไอ้พัดลมอ่ะ
แล้วแต่อายุก็ได้นะ
เมื่อกี้มันเดินมาหาผมอยู่เลย เมื่อกี้อ่ะ ขามันสปาย เอาแดงไปดิ
จบอยู่แล้ว ไอ้สีแดงจบอยู่แล้ว
มันบอกว่าไอ้ไอ้ขาวเป็น spy โอ้โห
ไปดูไปดูไปดูตลาดตอนจบเกมอ่ะ
แล้วแต่กีตาร์เนาะก็เรื่องของคอย
ไปดูไหม อันนั้นไหม
อยากอยู่กรุงเทพอ่ะ อยากอยู่กรุงเทพกับนนทบุรีบ้านเกิด จริงจริงนนทบุรีก็ บ้านเกิด
ไป
กากากา
ย้อนหาพ่อมึงไอ้สัตว์ ตายเพราะมึงไอ้เหี้ยย้อนหาพ่อมึงย้อนหาพ่อมึงไอ้สัตว์
ตรงตามที่พยากรณ์ไว้ทุกอย่าง
เพราะมึง
พ่อไง
อ่าบอกแล้ว
ไหนไหนไหน
ผมบอกแล้วไงไอ้ ไอ้ขาวขึ้นตรงไอ้แดง spy แล้วก็ไม่เชื่อ
ตาย ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย